Spark 3.0 นะครับผมสีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมคันนี้นะครับเราจัดครบจัดเต็มนะครับทั้ง ตัวชุดแต่งนะครับผมแล้วก็ช่วงล่างนะครับแม็กบรรทุกโอ้โหเขาเรียกว่าจัดเต็มจริงๆเดี๋ยวเราไปดูทีละ step เลยนะครับดูด้านหน้าก่อนเลยนะครับด้านหน้าของเรานะครับก็จะเป็น ตัวนะครับแม็กนะครับขอบ 18 นิ้วนะครับยาง Maxxis นะครับตัวนี้นะครับตัวยางนะครับซีรีส์235 50 R18 นะครับผมตัวนี้รับกับดุมสีน้ำเงินคาลิปเปอร์สีน้ำเงินนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมซึ่งตัวแม็กนี่บอกเลยนะครับว่าลูกค้าสามารถเลือกได้
Okay.
request ได้นะครับบางท่านอาจจะไม่ใช่แนวนี้อาจจะเป็นแนวเวลหรือจะเป็น TE เป็นอะไรสั่งได้เลยครับผมจัดได้ครบจบได้จริงครับที่ตลาดไทยของเรานะครับผมนะครับด้านหน้าเรารอแล้วนะครับผมมาตามมาด้านท้ายเลยนะครับผมตัวนี้นะครับผมเป็นแม็กบรรทุกนะครับขอบ
Okay.
15 นิ้วนะครับสวยๆกันเลยนะครับเป็นลาย RE งามๆแบบนี้สีน้ำตาลโอ้โหตัดกับขอบทองนะครับผมงามแท้ๆเลยนะครับรับกับยาง 22575 R15 นะครับผมสวยงามจริงๆนะครับและที่สำคัญนะครับตัวนี้นะครับโอ้โหเพลาลอยนะครับเป็นแบบมี ABS ในตัวนะครับผมโอ้โหแล้วก็ลูกปืนใหญ่นะครับตัวนี้นะครับเป็นแม็กก้านยกนะครับผมตัวนี้นะครับ RE ก้านยกสวยๆแบบนี้เลยนะครับขอบ 15 นะครับน็อตใหญ่ลูกปืนใหญ่นะครับโอ้โหนะครับนี่เป็นไงครับสวยจริงๆเลยนะครับผม
Okay.